อาหารเช้าของน้องบิ๊กกับพ่อ ปิ้งปลาดุก ปิ้งหมู ปิ้งไก่จ้ะพี่น้อง กินกันแบบเร่งด่วนแล้ว ฟ้าวเก็บกู้ข้าวให้มันแล้วเนาะ ไปซื้อมาจ้ะ มาพี่น้องมา ปั้นข้าวเช้ากับน้องบิ๊กกับพ่อ กราบสบายดีตอนสวยจ้า กินข้าวเช้าก็จนสวยแล้วมื้อนี้พี่น้อง ลุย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 
สบายดีป้าลุง
มากินกินกินลูก แม่คนนะก่อน กินถ่าโลดเด้อ กินถ่าโลด
ชื่อหยัง
เฮ็ดหวานไว้กินตอนเที่ยง
กินบ่
เอามึงเนี่ย
กิน
กระเจี๊ยบบ่ทันขึ้นมา จ่งไว้ก่อนเด้อ
นี่
แบ่งไว้
โอ้ย กินกลัวไงตอนเดียวนะ <laughs> ก้มเบิ่งเข้าไป โอ้
บ่รู้จักสิจะเบิดเลย สบายดีพี่น้อง ข้าวเช้าบ่ได้ช่วยเติมเลย
ไว้แล้ว ไว้แล้ว
ไปลุยต่ออีกพี่น้อง
ลุยต่อ
ยำนะลูก ขอหาลูก
ลูกเขาแบบ เออ สลัดมัน งาม
กินพร้อมคนออกมาค่ะ
เดี๋ยว
หาซื้ออันนั้น เกวียนอะไรให้มันนะ ให้มันเห็นหน้าซอยยังให้มันกิน มันกินอะไร มันหลากให้เกวียน
มันบ่สู่หมูมันบ่ หมูหลาก
ต้มข้าวสาคู ต้มสาคูไว้สิอันน่ะ เฮ็ดหวานสู่ลูกๆ กินตอนเที่ยง อ้าว มาแล้วบ่
มา มา
โอ้ สบายดีอีกรอบแล้วจ้าพี่น้องจ้า ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่น้องบอยจ้า กินข้าวเช้าจ้า มาฮอดตอนไหน
มาฮอดเมื่อวานเนี่ย
เออ เออ เฮ้ยเนาะ มากินข้าว
แล้ว แล้วข้าวนะเอา
ยังเร่งอยู่เลยนะ แต่ว่าที่สี่มื้อนี้นะ ตัดเมื่อวานในหลายเติบอยู่ พาลงไปกู้ เขาว่าฝนสิมาได้เดี๋ยวนี้ บ่อึกกระทึก
กันอยู่ คือลมคือหนาวอยู่
7 8 9 ของว่าแฮงได มันบ่มากก็ดีคือกันละ ทั้งจะทำมันแล้วย่ำเลยด้วย
แม่น ไปเลย
ลุยให้มันแล้ว
แล้วล่ะเพิ่นอยู่เฮือนอยู่ว่าเพิ่นน่ะไปไหน
ยังอยู่โทรมาทันขึ้นมาครับ
อ๋อ ยังไปมาดข้าวอยู่
ชวนมาขึ้นมากินข้าว เพิ่นก่อนของว่า
กินแล้วเอ้ย
เมื่อคืนนี่ก็โทรไปหา อันนั้นน่ะ ไปหาเพิ่นอยู่ เพิ่นว่ายังมัดข้าว ห้วยมืดยังมัดอยู่บ่วะ
รถแก่แตงโซลาร์เซลล์แล้ว จ้างอยู่แม่นบ่คัน
พอนะก็เพิ่งแล้วเมื่อกี้นี่
ไปกะเร่งย่านฝนมา
ตอนห้ากะตัดสองมื้อเนาะ เขาเกี่ยวหนังมาเขา
ไปหาป้าก็สิอยากตายอยู่มันก็
นี่จะได้ต้มตัวนี้แล้วยากไหม เอาเลย ตัว 500 บาทมันสิแซ่บบ่
มัดก็บ่แม่นว่ามันสิมัดแล้ว แล้วมันสิแล้ว เพื่อสิฝน
ซ้อมมันผ่านอยู่
สิปั้นเก็บขึ้นเล้าอีก
ผ่านมันขึ้นมาหัวหนึ่ง
เอาแค่ยังไงดมเตะแล้ว เอาแค่เอาที่ต้มนะ แค่แจ่เอาน้ำใส่ก็
มันเวียนตรงคนด่างมันตายอะ
มันค้างไว้เหรอ
มันก็ซุ่มค้างเต็มมันก็ซุ่ม
จานนี่หัวมันกู
เรียกเขาซุ่มว่า
เลี้ยงจักโตไก่หลายบ่
หลาย
ไก่นี่แหละ ไก่ตีเจ้านะ
ไก่ที่ป่า ไก่นุ่มนะ มันปล่อยออกบ่ได้ มันใช้กัน
เออ แบบกำลังพอดีเอาหยังเอาไปซ้อมมันยังนะ ประมาณปีหนึ่งหรือประมาณ 8-9 เดือนนะ พอดีจ้ะ
8-9 เดือนหลาย ไก่กำลังใหญ่
เออ
ปล่อยออกบ่ได้ มันใส่กันอยู่ซั่น
จนแล้วเล่นใกล้ๆ 8-9 เดือนแล้วผม
เออ ส่ำนั่นแหละ
8-9 เดือนซ้อมบ่ได้ ไปใส่เขาเช็คเขาแล้ว เจอหมู่คือว่าหมู่บ่จนบ่ไหว บ่ได้เอาไปมาซ้อม ไก่มันสิอายุแน่เด้ เจ็บขาเจ้าของบัดนี้นะ
มีเบียร์บ่เนี่ย
มี โอ้ย เบิด
โอ้ย ตายแล้ว
แล้วไปมาแล้ว กินข้าวแท้
กินนะครับ
บ่เศร้าแล้วส่ำนี้นะ ตายแล้วกินข้าวแล้วล่ะ
พอดีจวดแล้วบ่ส่ำนี้
กินนั่นจะเฮ็ดคอดไปนอนในคอนไม้บ่ฮู้เมื่อ แล้วเมาเบียร์ บ่ได้กินข้าวเด้อ มันว่าไปย้ายง่วนนะ ให้ก่อนเสร็จแล้วบาดนี้ บ่ย้ายมันง่วน นอนหลับปางง่วน ว่ามันเมา
มาบ้านก็มีแต่จะกิน ของคันอยู่พุ้นก็บ่ได้กินนะ เฮ็ดแต่งานแหละ ตื่นมาไปเฮ็ดงาน
ดีแล้ว
ค่ำมาไปเฮ็ดงานนี่แหละ ว่าสิกินน่ะยาก สิกินแล้วก็เดือนหนึ่งสิมีอยู่สองเทื่อ หรือเทื่อหนึ่งนั่นแหละกิน
ไปอยู่บ้านเพิ่นบ่กินแล้วมัน
โอ้ ก็ซั่นเขาก็อยู่บ่ได้เลยเนาะ เป็นหัวหน้าเขาแล้วมันสิไปกินเหล้า ไปเฮ็ดงานก็บ่แม่นแล้ว
ดี ดี ดี
ไปเฮ็ดสองสามมื้อเขาสิไล่ออกแล้ว
ฮะ ปกติครับ เห็นแล้วปาร์ตี้ ขายข้าวปาร์ตี้นะ
มึงอยากบ่
บอยบ่ได้กินน้ำกระท่อมนำเขาติ
เอานี่ โอเค
เออ
บิ๊กนี่
ฮะ
บิ๊กนี่
เออ ไอ้บิ๊กเนาะ ลืมเนาะ ไอ้บอยเนาะ ผู้หนึ่ง
น้องบอยมันตื่นครับ น้อยปั่นข้าวของเขาเราบ่เมื่อยดิ เดี๋ยวไปมันรถปั่น
มาบอย
ใส่เต็มโพดปั่นเหี่ยมัน เอาออกก่อน โอ้ จบไม่ได้
บ้าลงหมดแล้ว เด็กน้อยมันใหญ่ไวของมึง
โอ้ย ลงหมดแหละ เอาไปเจอหม่องอื่น บางทีเฮาก็ยังสิจำบ่ได้เด้นี่ จำบ่ได้
ไม่ใช่เร็วๆ อยู่
กลับมาเนี่ย เออ อยู่เฮือนนี่ฮู้อยู่นี่ จำได้ ไปเจอหม่องอื่นแล้ว
เขาใหญ่ไวเด้อเนาะ
เฮ็ดสร้างต้น เอามานี่บีมได้ เอามันแล้วได้ลงหยกนี่ เอารถไถลงพร้อมเลยได้
บ่ตายกูมึงอะไรนั่นน่ะ
จะตาย
บ่ตายดอก เข้าห่างๆ นี่เฮ้ยเนาะ คุณมันหนึ่ง พี่มันหนึ่ง เข้าที่เพี้ยเข้าบ่เป็นตาเอา
กินไล่ กินไล่ไปครับ พวกข้างนอน เอาไปปล่อยไว้ให้ก่อนไปดู
เจ้าเฮ็ดยังเฮ้ย เจ้าบ่กินอยู่บ่ ฮะ
กิน เป็นยังว่ายังเฮ็ดอันนี้อยู่
ไป ปล่อยไว้เนาะ
ไป
เจ๊ยังกิน
งัดใส่หม้อเอา
ได้หลายบ่เขาปีนี้ได้
ยังทันได้สีนะ ปีนี้ให้สิลุกกว่าปีกายเนี่ย ปอนเลย
ยันว่าสีไปแล้วเที่ยวหนึ่ง
มาพี่น้องปั่น
บ่ทันสีเลยติ
ทันได้สีเลย
ของก็เริ่ม ของก็เริ่ม
เกี่ยวสองมื้อนะ เกี่ยวแล้วก็เริ่มมัน ว่าสิสี
เปิดให้ในมุนลุยๆ แท้
จักสิได้เท่าใด เขาก็งานแน่นแท้นี่ ลุยคือกันแหละ
มาบอกให้กินก่อนจะค่ำแล้วก็สิหาเตรียมเฮ็ดของหวานไว้ให้ลูกๆ เพิ่นซดตอนเที่ยง พี่น้อง
ว่าสิมาเล่นนำลาวอยู่เมื่อคืนครับ โอ้ย ลาวนั่นก็เลยนอนเลยเมื่อคืน อยู่กับพ่อ
เป็นไง
แล้วพี่สิลงหยาลง
มื้อนี้แหละเพิ่น มื้อนี้กับมื้อวานน่ะ มื้อนี้
แน่บ่
มื้อนี้เพิ่นเว้าได้เลย
โอ้ย ดีดีดี
เห็นหยังล่ะ เห็นเขาเอาย่อลงมาน่ะ เพิ่นก็ยิ้มใส่เลยแหละ เป็นได้เห็นว่าก็ยิ้มใส่แค่นั้นล่ะ แต่พูดบ่ได้พูด คันสิพูดก็ต้องเอาหูเข้าไปใกล้ๆ เฒ่านี่บอก ไอ้แต้ม แต้มจะกินน้ำฮ้อนครับ แต้มจะกินน้ำฮ้อน แต้มไปต้มน้ำฮ้อน แต่ว่าพูดนะ คันต้องเอาหูเข้าไปพู้นแหละ ไปฟังพู้นแหละ ถึงสิได้ยิน เราก็บ่ได้พูดดังหรอก
กินแล้วเข้าแข้ว แข้วแมงเนี่ย ก่อนหมดอ่ะ คือผู้เฒ่าน่
ะ โอ้ แต่ข่อยก็ยังไปถอน
เด้
ไอ้จ้อยเฮ็ดหม่องเดียวกันนะกับเจ้า
อยู่หม่องเดียวกัน อยู่หม่องเดียวแล้วก็มาอยู่หั่นแหละ เขาไอ้มอนไอ้ต้น ฮู้จักไอ้ต้นอยู่ติ
ต้นใช่ปะ
ต้นที่เอาเมียบ้านคึมนั่นน่ะ มันก็อยู่บ้านใหม่หรือบ้านหยังวะ บ้านนาเขาเลิศนะ นาหมอเลิศนะ ฮู้จักแล้วหมอ
โอ้ เด็กน้อยบ่
ก็สิรุ่นหมู่โตแหละ 17 18 บ่
ข่อยก็ไล่เลี่ยพร้อมกันแล้วกับคอมโมดอนครับเจ้า
แน่ ก็สินั่นแหละ มันก็สิรุ่นน้อง
24 25
หมอน่ะ 18 19 บ่คืออะไรล่ะหมอนั่นน่ะ ยังเด็กน้อยอยู่ มันมาได้อีดำน่ะ ก็เลิกกัน ได้ลูกคนหนึ่งน่ะ
เออ ฮู้อยู่
แน่
หลานเขามีคน มันลงเทพมันพอเห็นมัน
ไปก็เร่งรีบพี่น้อง
เห็นมันเมือบ้านมันเมีย
เร่งแล้ว ผัวคนเนาะ พอเฮ็ดก็เฮ็ดไปโลดมื้อนี้น่ะ พอสีก็สีไปมันจบ
สิเอาให้มันแล้วมื้อนี้ก็สิสีมื้อนี้นะ คือกัน
เพราะว่ามัน
หลายบ่ปลาเนาะ อ้าว มีอยู่บ่
พอได้กินอยู่
ตอนเที่ยงจะมากินเฮ้ย มาหาปลากิน ก็บ่ได้เฮ็ดหยัง
เอามองแล้วไหลเอา เป็นมาเขาว่า
ปลาข่อยนะนี่ นิ้วน้องนะ ปัจจุบันนะนี่ ซ้ำนี่ โลแลดโลแลดอยู่ โอ้ย ไปเอามากินเขาว่า
ปลาบ่ใหญ่
บ่ใหญ่ เขาก็
มื้อนั้นแม่เฒ่าลงมาเยี่ยมลุงแล้วก็
ปลา
บ่แม่นได้ 2 โลปลาย บ่จักปลานวลจันทร์
เอาให้อยู่จัก 3 กิโลนั่น ซ้ำนี่นะ
มันบ่มีไผเอาให้โตแล้ว
ตกลงเองอีก
มองเราได้มีเรา แต่ปลาจันเหลือหลาย ช่วงแล้งเขาพากัน
มองเราก็สิใหญ่อยู่เบิ่ง
ใหญ่อยู่ นวลจันทร์ตัวเป็นโลเลย
เอาบุกเข้ามา 2 โลปลาย จะเข้ามา
ปลาจันทร์มันยาวกว่าแขนเกือบ 2 โลแล้ว
โอ้ คำว่าที่มาเว้าแล้ว 2 โลนะ อ้ายว่าห้าผู้ใดเนี่ย ขนาดนี้ได้ ตัวมันแน่นกว่าเด้อ ปลานวลจันทร์นะ
ยาวกว่าแล้ว
เอาเราลองไปโตซ้ำขาอ้าวน่ะ หนักเกือบ 5 โลผู้ใดน่ะ บ่เพิ่น 5 โลกว่ากัน
มันยาวได๋ ปลานวลจันทร์
แม่น
ไปโลดเด้อ ไปโลดเด้อ คันแล้วแหละบ่ต้องถ่าข่อยเด้อ
ไปไป
เตรียมเอาน้ำกินหยังเครื่องดื่มอะ
โอ้ หมากนี่เนาะ
เป็นยามนี่ยังวะ ไม่ได้กินไม่รู้นะ
เครื่องดื่มนะใส่กระติกลงไปโลด
กินอยู่แล้วล่ะสิ
บ่ได้กินแล้ว น้ำแข็งเหรอ
มันแมง
เป็นน้ำแข็งอะ
เจ้าแมง
น้ำดื่มจะมีหรือเปล่า มียังน้ำดื่มนะถามว่า
ชีวิต
ใหญ่
เครื่องดื่มน้องบิ๊กบอกมีแต่น้ำแข็งหั่นแหละ
หมอนั่นก็ตอนแรกว่าจะมาเฮ็ดงานนำ ก็คือว่าตอนนี้เพิ่นเป็น รปภ. แล้ว แต่ก่อนอยู่นำกันแล้วเพิ่น ค่ำมามีแต่เมา ตอนที่หมอมาอยู่นะมีแต่ โอ้ย ค่ำมา
ไผมักเมาก็บ่มีเงิน
แม่น
ไปทำงานแล้วมักเมาน่ะแล้วแหละ บ่ได้เงินดอก
เอาไม้นะเท่าไหร่ลูกน้องนะ งานนะ
ถ้าตัดก็หานี่แหละ 500 ขึ้น
โอ้ย จะว่า 5,000 <laughs> อยากไปเด้
เอาต้นกับอันนั้นก็นี่แหละ 550
ก็ได้หลายอยู่เด้
เออ ก็
ท่านได้เป็น
หัวกันยังเจ้านี่ หัวสตาร์ทตอนแรกก็ 600 เลยนะ เออ ก็ 600 เลยนะจ๊ะ
ไปเก่งคนแรกก่อน
ฮะ
ไปเก่งคน
เจ้าซ้ำก่อเป็นหยังเป็น ปูกระเบื้องเป็นนะ ห้วย 650 หรือ 600 ตอนแรกเพิ่นสิลองงานก่อนว่า เอ้า ให้ 600 ตอนนี้ตอนแรกข้อยไปข้อยยังได้หกอย่างแหละ 650 แล้วเพิ่นบ่อันน่ะ ข้อยต้องเบิ่งก่อนว่าซั่น ไปอยู่ได้วีคเดียวแค่นั้นล่ะ ปูกระเบื้องได้ ยังได้ก็ขึ้นให้ 700
เออ ถือว่าได้หลายอยู่ ไปเฮ็ดงาน
งานมันได้ดี
เฮ้ย ตัวเจ้ายังเครื่องดื่มก่อน
แข็งก็มี
นี่ก็ได้
ใช้เครื่องดื่มอะไรไหม แค่คุณมีแล้ว แค่ไหนบอกคุณมีแล้วครับ
โอ้ย บอกปีกับกูเนี่ยเป็นอีหยังวะ
ไปหาหยิบเอาเครื่องดื่ม เครื่องดื่มแล้วก็ลงไป
แล้วไปขับรถไถยังไงต้น เอานี่สปอนเซอร์วะต้น สปอนเซอร์วะ อุ้ย ต้นเอาไว้สปอนเซอร์
เอาอีกหน่อยอะ
ก็เอา เอา
ลุยแหละพี่น้องเอ้ย มันบ่ได้ง่าย
โอ้ย เปิดหน้าคลิปอยู่นี่นะ
มัดแล้วก็เพื่อสิขนขึ้นลาน เพื่อสิให้รถเพิ่นมาปั่น เพื่อสิเอาขึ้นเล้าอีกทั้งวันละมื้อนี้พี่น้อง
ย่องก็ได้คอนเลย ให้มันแล้วเด้ ก็ลงไปฮอดอันนั้นแหละ แถวมันกกอะไร กกโพนั่น หน้ามันเราคือนั่น เป็นเกี่ยว มีหมอ มีหมอ
มีหมอจืด
ช็อกโกแลตถูกไหม
หมออยู่ไหนวะ
ขนข้าวแล้วเหรออยู่หน้ามันฮะ ไผก็เร่งไผเร่งมันนะเดี๋ยวนี้ตื่นมา ฟังเสียงรถไถมาสนั่นที่พี่น้องตั้งแต่เช้าๆ พวก
เริ่มสามารถเนาะ
เออ เออ
ไป เดินทาง ลง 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 สู้ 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 สู้นะ
เอาเจ้าบาทสามอัน
76 บาท กินข้าวแล้วหรือบ่
ข้าวก่อนก็ได้
บ่ อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
เสียแต่เบียร์บ่มี
เอารถไถนะ เอารถไถนะ
แล้วสวยๆ เขายังเร่ง
มื้อนี้เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวอยู่
เฮ็ดสวยๆ ก่อนเด้อ
สวยก่อน
กินก๋วยเตี๋ยวบ่ มากับไผ
มาผู้เดียวนั่นแหละ เดี๋ยวไอติมก็โทรหาบ่ติด มันสิมาหรือบ่ไอติม
ค่อยมา มาแล้ว พ่อเป็นแนวนี้แหละ พากันมาอยู่นำลาว
โอ้โห เข้ากลับง่ายดอก
บ่กลับ บ่กลับ อยู่นำพ่อซะก่อน
เฮาลงไปก็เป็นหยังมา ได้ลงมาอีก
ก็ยังยุ่งเวียกนี่ โดนๆ จังไปส่องเบิ่งเทื่อนึง ฟังเบิ่งมื้อนี้แหละ คันเข้าแล้ว
แต่ว่าเนี่ยเอาไปนะ ไปเท่านี้ไหน
แล้ว
ไปที่แกนะ
พี่น้องเก็บแล้วจ้ะ อำลาพาจากแล้วจ้ะ พบพ้อป้าบัวและครอบครัวคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ไปแล้วจ้ะ